สวัสดีครับอยู่กับผม TOONKONPA นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในป่า ฝั่งประเทศพม่าเช่นเคยนะครับ เพิ่งเข้าไปถึงเมื่อวันนะครับเพื่อน แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปยังป่าที่ลึกนะครับผม นี่นะครับได้เอาปืน ที่ คลิปก่อนที่เรายิงเป้านะครับมาด้วยนะครับ โอเคแล้วก็วันนี้นะครับ ผมได้มา ดักซุ่มยิงกระรอกนะครับซึ่งจะมากิน ต้นมะไฟผลมะไฟนะเพื่อน นี่นะครับอยู่ข้างๆเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะรอ จน เย็นนะครับเพื่อนตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะซุ่มยิง แบบนี้ครับนี่ผมทำ ที่ซุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งรอกันก่อนนะครับ ที่นู่นนะทุกคนนู่นนะกินผลไม้อยู่ กระรอกนะทุกคน ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมพา เพื่อนๆและคนดูนะครับมาดูต้นมะไฟนะครับ ก่อนที่เราจะซุ่มยิงนะครับนี่นะครับเพื่อน นี่หน่วยต้นมะไฟนะครับ เต็มต้นเลยนะครับเพื่อน แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เพื่อน อันนี้คือ รอยนะครับที่กระรอกกินนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือ ลูกที่กระรอกกินนะครับ ตกลงมา เยอะมากเลยนะเพื่อน แต่เราไม่รู้นะครับว่า วันนี้นะครับที่เรามาซุ่มนี้กระรอกจะมากิน หรือไม่ยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องลุ้นเอากันนะครับเพื่อน นี่นะครับต้นไม้ใหญ่อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับ นี่นะครับที่ซุ่มของเรา โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปอยู่ในที่ซุ่มของเรา มาครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมจะมาเช็ด ปืนนะครับ เราต้องเช็ดปืนก่อนทุกครั้งนะครับ บางครั้งนะครับมันจะ ไม่ดังนะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับบางครั้งนะครับ เมื่อวันนี้น้าน่าจะไปนะครับ ปืนมันเปียกนะเพื่อน วิธีก็ถ้าปืนเปียกนะครับ ก็เอาดินปืนนะเพื่อน เทลงไปนะเพื่อน ครับทุกคนตอนนี้นะครับ พายุเข้าเช่นเคยเพื่อนๆ ตอนนี้คือฝนถล่มนะครับผม นี่นะครับฝนตกนะครับผม ได้ยินเสียงฝนไหมครับ ต้นมะไฟก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับเพื่อนที่ต้นตรงกลางนี่นะครับ นี่เพื่อนดูสายฝนนะครับ ก็ขอภาวนาให้ฝนนะครับหยุดตกเร็วๆนะครับผม ถ้าไม่งั้นนี่ก็คือพลาดโอกาสไปอีกวันนะครับเพื่อน นี่นะครับผมก็เลยเอาใบตองนะครับเพื่อนใบกล้วยนะครับมาทำกั้นไว้นะครับเพื่อ ซ่อนตัวด้านในนะครับ กระเป๋าผม โดนน้ำ ปืนก็โดนน้ำ โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจะทำที่ซุ่มใหม่นะครับ ถ้าไม่ทำใหม่นี่ก็คือกระเป๋าแล้วก็อาวุธของเราก็เปียกนะครับผม โอเคครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมลงมาจากที่ซุ่มยิงกระรอกแล้วนะครับเพราะว่า ฝนตกยังหนักนะครับเพื่อนๆนี่ผมมาหลบ ซ่อนตัวนะครับใต้ ต้นไม้ที่หักโค่นนะครับผม นี่นะครับก็สามารถที่จะช่วย กันฝนได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สภาพ ป่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝนตกมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ที่กระท่อมนะครับที่ คลิปก่อนๆที่ผมทำกระท่อมไว้นะครับซึ่งขึ้นไปที่นี่ไม่ไกลมากนะครับประมาณสัก กิโลกว่าๆนิดๆนะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปพักที่นั่นนะครับและวันนี้ที่สำคัญก็คือผมก็เข้าป่าแค่คนเดียวนะครับเพื่อนนี่นะครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่กระท่อมแล้วนะครับผม ครับเพื่อนตอนนี้นะครับฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็สว่างขึ้นนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมก็จะลงไป ซุ่มต่อนะครับ เมื่อกี้คือฝนตกหนักเกินนะครับผม ปืนก็เปียกหมดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนท้องฟ้าสว่างนะครับผม แต่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรอดูสถานการณ์อีกทีนะครับ ถ้าฝน หยุดผมก็จะลงไปซุ่มยิงกระรอกต่อนะครับเพื่อน ครับเพื่อนตอนนี้ขึ้นมาใกล้จะถึงกระท่อมแล้วนะครับ และตอนนี้ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วนะครับผม ไม่ได้มานานเลยนะครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับผม นู่นนะครับกระท่อมของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป ดูบนกระท่อมกันนะครับ ครับเพื่อนตอนนี้เราขึ้นมาถึง บนกระท่อมแล้วนะครับ พื้นก็ขึ้นรานะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วก็กระท่อมของเรานะครับ เราไม่ได้ปิดกั้นนะครับฝนก็เลยสักเข้ามานะครับ นู่นนะครับเพื่อน ป่านะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะเพื่อน ยังไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักแล้วก็จะลงไปซุ่มยิงกระรอกต่อนะครับเพื่อน โอเคครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะครับเพื่อนโอเคตอนนี้ก็ ประมาณสัก5 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอสักพักนะครับเพื่อน ตอนนี้คือผมก็เปียกทั้งตัวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ ที่นู่นนะทุกคนนู่นนะกินผลไม้อยู่ กระรอกนะทุกคน ครับเพื่อนตอนนี้นะครับ เราไปเก็บกระรอกกันนะครับผม กระรอกไม่น่าจะมากินแล้วนะครับเพื่อน เพราะว่าเราไม่เห็นแล้วนะครับ กระรอกในป่านี้ก็มีนะครับเพื่อนๆก็มีเยอะนะครับแต่ว่า ต้นผลไม้นะครับเพื่อนๆมันมีเยอะ หลายต้นนะครับแล้วก็หลายแห่งนะครับ แค่จุดบริเวณนี้นะครับก็มี 2-3 ต้นแล้วนะครับ ข้างบนอีกนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือที่ซุ่มของเรานะครับ นี่ครับเมื่อกี้ยิงกระรอกบนต้น มะไฟนะเพื่อนๆนี่นะครับต้นนี้คือต้นมะไฟนะครับก็มีหน่วยอยู่นะครับเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ยิงข้างบนนู้นนะครับเพื่อนๆเราก็ตกลงมาที่นี่นะครับ ที่ต้นมะไฟเนี่ยนะครับ ครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ยิงกระรอกนะครับก็ตกลงมาบริเวณนี้นะครับใต้ต้นมะไฟนะครับ หาไม่เจอนะทุกคน น่าจะยังไม่ตายนะครับแล้วก็น่าจะ คลานหนีไปนะเพื่อนๆหาจนทั่วแล้วนะครับเนี่ยหาไม่เจอนะครับ โอเคครับเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับ ยิงกระรอกไปตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ตกลงมานะครับแต่หาไม่เจอนะครับ และตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับเพื่อน ผมก็เข้าไปยังป่าคนเดียวนะครับ ถ้าชอบใจคลิปแบบนี้นะครับแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับ นี่นะเพื่อนๆรอยที่กระรอกกินนะครับมะไฟนะครับเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ